เจอที่ดินทำเลดีๆ ราคาล้านต้นๆ อยู่ในซอยนารายาค่ะ แปลงนี้นะคะห่างจาก Supercheap ซอยนารายาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า เท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังใกล้ตลาดไดมอนด์ใกล้โรงพยาบาล และใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะ หากใครนะคะอยากจะซื้อที่ดินเก็บนะคะ รอราคาขึ้นในอนาคตก็เหมาะกับการลงทุนเช่นกันค่ะ ส่วนที่ดินนะคะก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ใช้ประสิทธิภาพของที่ดินได้อย่างเต็มแปลงเลยค่ะ เหมาะกับการสร้างบ้านเดี่ยว สร้างโกดังปล่อยเช่าได้รับรายได้ทุกเดือน หรือแม้แต่คุณนะคะก็สามารถสร้างห้องแถวให้เช่าค่ะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ ใกล้แหล่งชุมชนแล้วก็แหล่งงาน ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะคะ ก็สร้างกำไรแน่นอนค่ะ ขนาดที่ดินนะคะ หนึ่งร้อยเก้า ตารางวา หน้ากว้าง สิบสอง เมตร ส่วนลึกนะคะก็ สามสิบหก เมตร เราถมที่ดินให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จุดเด่นที่ต้องห้ามพลาดนะคะทำเลนี้ค่ะตอบโจทย์ทุกด้านค่ะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะ ท่ามกลางธรรมชาติ การเดินทางสะดวกสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าใกล้ตลาด ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็ที่นี่นะคะ ถือว่าเป็น rare item จริงๆค่ะ โอกาสนี้นะคะไม่ควรพลาดค่ะ ที่ดินแบบนี้นะคะ หลุดมือแล้วจะเสียดายแน่นอน รีบตัดสินใจก่อนหมดโอกาสนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูที่ดินเรียบร้อยแล้ว ถ้าถูกใจนะคะ ก็สามารถทักมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Proview Living กับเจินได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอสังหาริมทรัพย์แบบไหนไม่ว่าจะเป็นขายหรือจะซื้อนะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษากับเราได้เพิ่มเติมนะคะ เลือกความสุขเลือกคุณภาพต้อง Proview Living ค่ะ